ตัดสินใจมันหายจริงๆและดีจริงๆของเขาใช้ได้พอผมทานมาเนี่ยแค่15 ซองนี่เดินได้สบายเดี๋ยวนี้สบายเลยเป็นปีๆมาเลยไม่เป็นไรเลยสั่งซื้อเข้ามาสามกล่อง เริ่มทานวันละซองเดินไปไหนต่อไหนได้เลยทีนี้แต่ผมก็เลยทานหมดทั้ง15 ซองก็ดีขึ้นหายไปเลย ผมก็ว่ามันก็คุ้มดีก็ไปผ่าตัดเสียเงินนี่เท่าไหร่เยอะแยะถือว่าคุ้มค่าที่สุดแหละเหมือนเกิดใหม่ละไม่งั้นอาจจะพิการหรือเปล่าอยู่อย่างนั้นนอนติดเตียงเลยมันทำไม่ถูกก็นอนติดเตียงนะผมทำงาน
ค่ะ
นี่แหละผมว่าดีที่สุดแล้วไม่รู้นะใครใช้ไม่รู้แต่สำหรับผมนี่ผมว่ามันถูก
ค่ะ
นะมาถูกกับผมนะผมหายอย่าปิดทิ้งไปเลยนะเนี่ย
ยานี้กินดีมากเลย ขาหัวเข่าตอนนี้หายปวด กินยานี้ดีมากอะเหมือนปาฏิหาริย์น่ะ หัวเข่าเนี่ยปวดมาหลายปีแล้วรักษาอยู่ที่ฮ่องกงก็ไม่หาย กินยาซื้อยากินก็ไม่เบา มากินยาน้องมะตูมเนี่ย กินดีมากเลยเหมือนปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์จริง ๆ ตอนนี้หัวเข่านะหายปวดพี่นะขอบใจมากๆเลย ได้ยาน้องมะตูมมากินเนี่ย หัวเข่าพี่หายตอนนี้ไม่ปวดแล้ว ขอบใจมากจ้าขอบใจมาก
10 วันหรือกล่องที่สองเนี่ยก็รู้สึกเบาขึ้นหัวเข่าและเส้นใต้ขาพับก็ไม่ตึงแล้วก็รู้สึกเหมือนว่าอาการปวดมันไม่ปวดแล้วไม่เจ็บแล้วค่ะ
กินแล้วมันดีขึ้นดีขึ้นเดินได้ ขึ้นบันไดได้อะไรได้ มันเดินไปไหนมาไหนได้ เดินเข้าห้องน้ำเองได้ เดินไปก็ข้าวกินเองได้ทำนู่นนี่นั่นได้ ลูกเขยพาไปบ้านเขากำแพงไปเที่ยวมาไปเที่ยวบ้านเขากันเขาก็พาไปเที่ยวน้ำตกเขาก็ลงขึ้นเขา ลงไปเล่นน้ำที่น้ำตกกันเอ้าขึ้นปีนเขาก็ได้ไม่เจ็บขาเอ้ามันไม่เจ็บมันไม่เป็นน่ะ เดินไปไหนก็ได้คล่องขึ้นสะพานลงสะพานลอยก็ขึ้นได้
สวัสดีค่ะมะตูมดีบูนนะคะ ตอนนี้ค่ะเราก็อยู่ที่รามอินทราซอย 8 แยก 2 ใกล้ๆบริษัทนี้เองนะคะ วันนี้โชคดีมากๆ มีโอกาสที่ดีได้มาสัมภาษณ์นะคะ คุณลุงนเรศท่านนอนติดเตียงอยู่ 2 อาทิตย์ท่านทานดีบูนแล้วดีขึ้นยังไงเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณลุงกันเลยนะคะ ค่ะตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะค่ะคุณลุงให้คุณลุงแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผม นเรศมณีอินทร์อายุ81
ก่อนทานดีบูนนะคะคุณลุงมีอาการแบบไหนคะ
คือนอนอยู่เช้ามันก็ลุกไม่ขึ้นปวดหลัง
ค่ะ
ปวดหลังอยู่ประมาณสัก2-3 วันมันก็ร้าวลงมาสะโพกและขาเข่า
อืมก็คือปวดหลังล้าวลงสะโพกแล้วก็มาที่เข่าด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
อยู่ประมาณ2 อาทิตย์ใช้ยานวดสารพัดแล้วมันก็ไม่หายขึ้นปวดจริงๆนะนอนอย่างเนี้ยที่นี่แหละตรงเนี้ย ลุกไม่ขึ้นเลยนั่นนะยาทุกอย่างหามาหลานมันก็หาเอามาให้ก็ไม่ดีขึ้นนั่นนะ
คือทั้งทานยาแก้ปวดใช่ไหมคะคุณลุง
แก้ปวดแก้ทาแก้มาปะอะไรที่เขาว่านั่นนะทั้งร้อนทั้งเย็นประคบอะไรทุกอย่างซื้อมาหมดมันก็ไม่หายขึ้นมา
ประคบ ทรมานไหมคะตอนที่เป็น
โอ้โหจะบอกเอี้ยวตัวยังไม่ได้เลยนอนอยู่มันเหมือนมันโอ้โหมันปวดบอกไม่ถูกอ่ะ
ค่ะ
แล้ววันผมมาดูใน YouTube หรืออะไรจำไม่ได้นะก็เห็นยาตัวเนี้ยผมก็เลยสั่งซื้อเลยนะสั่งซื้อเข้ามาสามกล่อง เริ่มทานวันละซอง
ค่ะ
กล่องมันมี5 ซอง
ค่ะ
ก็เริ่ม3 ซองก็นั่นแหละครับพอเริ่มเอ๊ะลุกขึ้นมาได้แล้วเดินพอยืดแข้งยืดขาเดินถัดไปโน่นไปนี่ได้เข้าห้องน้ำได้สบายแล้ว พอหลังนั้น5 ซองนี่เดินได้แหละไม่ต้องละลุกเดินไปพอเดินไปไหนต่อไหนได้เลยทีนี้แต่ผมก็เลยทานหมดทั้ง15 ซองก็ดีขึ้นหายไปเลย ผมก็ว่ามันก็คุ้มดีก็ไปผ่าตัดเสียเงินนี่เท่าไหร่เยอะแยะรถซ่อมได้เป็นหมื่น <laughs> แต่ผมบอกงั้นน่ะดีกว่านั้น เขาให้ผมไปโรงพยาบาลผมก็ไม่ไปผมบอกไปมันก็กินยาแก้ปวดแค่นั้น
ค่ะ
ใช่ไหมเราก็กินอยู่มันหายที่ไหนมันไม่หายหรอกครับ
ค่ะ
แก้ปวดแล้วก็มีนี่แหละผมมันดีที่สุดแล้วไม่รู้นะใครไม่รู้แต่สำหรับผมเนี่ยผมว่ามันถูกนะมาถูกกับผมนะผมหายอย่างปลิดทิ้งไปเลยนะเนี่ยทุกวันนี้ผมเดินได้สบายวิ่งได้เดินได้สบายชกลมชกอากาศออกกำลังกายทุกวัน
ค่ะ ทำไมคุณลุงถึงกล้าตัดสินใจมาทานดีบูน
คือแล้วมันทรมานตัวเราทำไมผมถามมาแค่นั้นใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ผมก็เลยสั่งซื้อเดี๋ยวนั้นเลยทันทีเลยมันโทรไปเลยนะไม่นานๆใครหรอกผมเป็นคนที่จะทำอะไรทำเลย
ค่ะ ค่ะ
นานๆไปเลยนะ ก็เลยมันก็หายยังปลิดทิ้งเลยเนี่ยถือว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วเหมือนเกิดใหม่แล้วไม่งั้นอาจจะพิการหรือเปล่าอยู่อย่างนั้นนอนติดเตียงเลยมันทำไม่ถูกก็นอนติดเตียงนะผมทำมา
ค่ะคือจากที่นอนติดเตียงมา2 อาทิตย์
2 อาทิตย์เต็มๆไม่รู้ตัวเลยนั่นไม่ได้เลยเอี้ยวนิดมันก็โอยอันนั้นนี่ก็โอยเนี่ย
ทรมานมากนะคะ
ทรมานที่สุดเลยล่ะ
ค่ะ
ถือว่าผมโชคดีผมมาเจออย่างแล้วก็ไม่มีใครมาแนะนำผมมาเปิดดู YouTube เล่นเงี้ยพอเป็นดังเล่นได้นั่งนอนดูอย่างเงี้ยก็ โทรไปเลยนะผมสั่งอย่างนั้นเลย
ให้คุณลุงทานให้ท่านผู้ชมดูเนาะว่าคุณลุงทานแล้วแบบทานจริงนะคะเดี๋ยวมาตูมให้คุณลุงทาน ด้วย ก็เติมน้ำไปนะคะ น้ำไม่ต้องเยอะก็ได้ค่ะ แล้วก็เทดีบูนลงไป
จริงมันออกหวานๆนิดๆนึงเนี่ย
ค่ะทานยากไหมคะคุณลุง
ไม่ยากเลยนะเนี่ย
ค่ะ
ผมเป็นคน
รสชาติไม่เฝื่อนไม่ขมไม่คาว ค่ะ
ทานยาง่ายด้วย
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะเนี่ยค่ะคุณลุงก็ทานเองทานจริงนะคะทานให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วยนะคะสุดท้ายนะคะให้คุณลุงฝากกับคนทางบ้านจะได้มั่นใจในการทานดีบูนมากยิ่งขึ้นค่ะ
ตัดสินใจมันหายจริงๆและดีจริงๆของเขาใช้ได้พอผมทานมาเนี่ยแค่15 ซองนี่เดินได้สบายเดี๋ยวนี้สบายเลยเป็นปีๆมาเลยไม่เป็นไรเลย
ขอบพระคุณคุณลุงมากๆเลยนะคะที่มาแชร์เป็นวิทยาทานนะคะ
ครับ ครับครับ
ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่บอกว่ามีอาการคล้ายๆคุณลุงนะคะปวดตั้งแต่หลังมานะคะล้าวลงสะโพกล้าวลงขานะคะหรือว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมหรือปวดตรงบริเวณข้อต่างๆแนะนำทานดีบูนได้เลยนะคะจัดส่งให้ฟรีจ่ายเงินที่หน้าบ้านได้เลยนะคะท่านใดที่สนใจค่ะสามารถที่จะโทรปรึกษาก่อนสั่งซื้อได้เลยนะคะจะได้แนะนำวิธีทานแบบเห็นผลด้วยนะคะ
ชื่อปิรดาสุขใจเย็นค่ะเรียกพี่ปิ๊กก็ได้เนาะ
คุณพี่ปิ๊กทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
เป็นคนจัดอาหารในโรงพยาบาลนะคะคือจัดอาหารให้ผู้ป่วยในอยู่ส่วนในครัวการทำงานเนี่ยจะต้องยืนแล้วก็เดินอยู่ตลอดเวลามีอาการปวดเข่าแล้วก็
ครับผม
ตึงเส้นที่ขาเพราะว่างานที่ทำมันต้องยืนแล้วก็เดินอยู่ตลอดเวลานะคะ
อืมครับผม
เพราะไปหาหมอก็คุณหมอก็วิเคราะห์บอกว่าเป็นเข่าเสื่อม
เป็นเข่าเสื่อม
ค่ะ
เมื่อทราบว่าเป็นเข่าเสื่อมแล้วเนี่ยคุณพี่ปิ๊กเนี่ยดูแลสุขภาพยังไงบ้างฮะ
คุณหมอก็จ่ายยาคลายกล้ามเนื้อกับยาแก้อักเสบค่ะพอทานไปแล้วก็รู้สึกเป็นโรคกระเพาะต่อค่ะเพราะยาแก้อักเสบกัดกระเพาะค่ะแล้วก็ไม่ได้ทานแล้ว
อืม อืม ไม่ได้ทานเลยหลัง
ค่ะเพราะว่า ก็มาไปหาหมอนวดไปตอกเส้นอะไรประมาณนี้ค่ะไม่ดีขึ้นกลับมาทำงานก็ยังปวดขาแล้วก็จนยืนไม่ไหวจนเดินขึ้นบันไดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องโหนต้องใช้โหนเอาค่ะแล้วก็เดินก็จะมีเสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กที่เข่า
อ๋อครับผมไม่ดีขึ้น อืม โอ้ขนาดนั้นเลยทานตัวดีบูนไปแล้วเนี่ยมีอาการเป็นยังไงบ้าง
10 วันหรือกล่องที่2เนี่ยก็รู้สึกเบาขึ้นหัวเข่าและเส้นใต้ขาพับก็ไม่ตึงแล้วก็รู้สึกเหมือนว่า
อ๋อ
อาการปวดมันไม่ปวดแล้วไม่เจ็บแล้วค่ะแต่ปัจจุบันนี้ก็รู้สึกปกติแล้วค่ะไม่ต้องเดินโหนขึ้นบันไดแล้ว
อืม อ๋อเลิกโหนไปแล้ว
ค่ะ
สามารถเดินขึ้นบันไดคือเหมือนคนปกติเลยครับขึ้นบันไดสะพานลอยเดินไปตลาดอะไรนี่แบบสบายมากเลยแนะนำหน่อยครับว่าถ้าเกิดคนที่มีอาการเหมือนคุณพี่ปิ๊กเนี่ยแนะนำให้มาใช้ผลิตภัณฑ์ตรงนี้ครับ
ปกติได้แล้วค่ะ อ๋อสบายมากเลย ก็อยากฝากไว้นะคะผู้ที่ได้ชม ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะว่าดีมากค่ะ ผู้ที่ปวดเข่าเจ็บเข่าหรือว่ายังไม่รู้ตัวว่าตัวเองเข่าเสื่อมเนี่ยรีบทานนะคะอย่าลังเลเลยค่ะเพราะว่าถ้าปล่อยไว้นานอาการแบบนี้มันจะฟื้นฟูยากค่ะ